Action.
ขณะนี้เราอยู่ที่อาคาร 7 ชั้น 3 ของโรงเรียนชุมพลวิสัย เรากำลังจะนำขยะลงไปทิ้ง
อ่า
เรื่องทายสีเผือกนั่นแหละครับ
เนี่ยฮะพิงแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> ทำความดีฮะ
ไป
<laughs> ต่อไปนะครับพวกผมก็จะไปเก็บเศษกระดาษนะครับ ตามโรงเรียนนะครับ ชุมพลพลวิสัยนะครับ โอ้โหดูความดีอะ ทำความดีเพื่อสังคม เหลือ เฮ้ยขยะหล่น <laughs> โอ้โห ทำความดีครับ สุภชัยเป็นตากล้องนะครับ ทำความดีต่อไปนะครับคุณเอ็ม
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย